เฮลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่ร้านโจ๊กเปิดหม้ออยู่ที่สาขาลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดวันนี้มากินโจ๊กอยากกินมาหลายที ตอนนี้อยู่กับแนนซี่แนนซี่ถือให้ เราสั่งมาแล้วอยู่ที่นี่แผ่นแทนมาดูของโซดาก่อน ของโซดาสั่งแนนแบบว่างัดแบบคว่ำเออเนี่ยเห็นไหม ของโซดาสั่งมาตรงเนี้ยเนี่ยมาแบบเออเออให้เห็นตรงเนี้ย ของโซดาสั่งเป็นจืดนะคะ แล้วก็ใส่เราเลือกได้โซดาใส่แบบเลือกตามใจก็คือมีไข่เค็มมีตับฟักทอง มีไส้อ่อน แล้วก็มีหมูเด้ง มีหมูเด้ง แล้วก็มีหมูสับ คือโซดาสั่งแบบว่าเลือกเอาเองเลยว่าจะเอาอะไร ส่วนของแนนซี่นี่สำหรับคอแบบว่าใครชอบแบบต้มยำของแนนซี่เขาสั่งเป็นต้มยำแนนซี่แนนซี่ใส่อะไรพูดไป
อ๋อแนนซี่นะคะ ก็จะใส่เป็นอ่า แต่กุ้งแม่น้ำนะคะกุ้งแม่น้ำแล้ว
ความ ความความเออ
แล้วทีนี้ก็เป็นชอบอยู่แล้วก็คือตีนไก่ซุปเปอร์ตีนไก่
ตีนไก่แล้วก็มีไข่ด้วย
แล้วก็เป็นไข่ไก่นะคะแล้วก็จะมีตับ แต่นี้เรามันอยู่ข้างล่างอะมองไม่เห็น
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวจะชิมของโซดาก่อน
อ่ะเดี๋ยวเขาเอาของดูของโซดาก่อน
มาโซดามาชิมเพียวๆเลย แบบยังไม่ทำอะไรเลย คือแบบชิมเพียวๆ โซดาที่สั่งจืดเพราะว่าโซดาชอบโจ๊กแบบแนวจืดๆแต่ว่าโซดาบอกเขาว่าเอาน้ำเหมือนข้นๆข้นๆแบบโซดาชอบแนวข้าวข้นแต่เนี้ยก็ยังเป็นน้ำอยู่ดีแต่ไม่เป็นไร รสชาติดีค่ะรสชาตินัวๆดีเราสามารถปรุงได้แต่อันนี้โซดาขอใส่พริกไทยก่อนเพราะเดี๋ยวโซดาค่อยปรุงอันนี้โซดาอยากชิมให้ดูคร่าวๆเฉยๆตัวเองอันนี้ซอสอะไรอ่ะ เออ ซีอิ๊วขาวหรืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นซีอิ๊วขาวเดี๋ยวจะลองใส่แต่เราก็ชอบรสจัดเนาะ โซดาชอบไปนี่ไงฝาเขียวนี่มากินหมูเด้งค่ะ ไอ้นี่หมูสับกับหมูเด้ง อือหือเดี๋ยวให้แนนซี่ชิมของแนนซี่แต่ว่าตอนเนี้ย มีแต่อันตับ ตับตับตับอุ้ย จริงๆอ่ะโซดาตอนแรกไม่อยากสั่งไส้เพราะอะไรเพราะว่าไส้ส่วนมากมันจะเหนียวแต่โซดาถามไปแล้วเขาบอกว่าที่เนี้ย ไม่เหนียว แนนเขาไม่เหนียวจริง เหมือนเปื่อย คือไม่เหนียวอืม
แล้วเป็นไงรสจืด
อืมโอเคนะโซดาชอบรสจืด
โอเคป่ะแต่คนก็บอกนิยมนิยม
ส่วนมากคนก็ชอบต้มยำกับพวกน้ำข้นน้ำใสเนาะแต่โซดาชอบจืดเนี่ยก็เลยเอาจืดนี่หมู
อ่า
หมูเด้ง อืม หมูเด้งอร่อยมากเหมือนหมูสับแต่เอาไปแบบอัดๆอร่อยเดี๋ยวจะลองมาจิ้มไข่เค็มแล้วนะ
อันนี้โซดาสั่งเป็นไข่เค็มใช่ปะล่ะ
ใช่โซดาชอบกินไข่แดงไง แต่ว่าแนนซี่สั่งเป็นไข่ลวก เดี๋ยวชิมไข่เค็มกัน อืมตัวไข่เค็มไม่เค็มมากอร่อย
เป็นไงล่ะ
นี่เดี๋ยวเราขอชิมของแนนซี่ให้ดูหน่อยหนึ่งว่าน้ำซุปของแนนซี่เป็นไง
อ่ะ
อืม ทีเด็ดมากมันนี่เอากล้องได้มาแล้วถึงเวลาแนนซี่กินแล้วเหรอเฮ้ยน้ำต้มยำต้มยำอร่อย ไม่เป็นไรแนนซี่โซดาจะจับกล้อง
อุ้ยตังกันแล้ว
แนนซี่เดี๋ยวแนนซี่ชิมเลยเฮ้ยของแนนซี่อร่อย
เป็นไงแบบเขาเป็นอันนี้อันนี้ที่ที่สั่งนี้คือเป็นต้มยำน้ำข้นใช่ไหมมันจะมีน้ำใสด้วย
ได้ได้ ใช่ เพิ่งสั่งอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
เออน้ำข้นด้วยแล้วกุ้งกูจะกินไงวะเนี่ยแม่
ค่อยๆไม่เป็นไรค่อยๆ
อ๋อมันต้องเอามาแกะข้างล่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้นะคะเป็น
อืม
อ่าตีนไก่
แนนชิมข้าวกับน้ำก่อนสิส่วนแล้วก็ถืออยู่อย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวแนนซี่อันนี้อันนี้ข้าวนะคะ
อืม
ร้อนมาก
เออค่อยๆเพราะอันแนนซี่จะร้อนมากแต่ตอนนี้ชิมน้ำซุปอ่ะ น้ำซุปแนนซี่ใช้ได้ ต้องชิมน้ำก่อนระวังนะค่อยๆอืม
อืมอร่อยว่ะ
แนนซี่ลองชิมของโซดามันจะเป็นแนวจืดแต่คือเดี๋ยวเราสามารถปรุงได้
อันนี้ของโซดานะ
อืมของโซดาก็อร่อยแต่คือแบบโซดาชอบแนวแบบโจ๊กมันมีความแบบชอบเป็นจืดไง มันก็จะเอาแต่แนนซี่ดันไปกินต้มยำก่อนมันจะแซ่บหรือเปล่าไม่ไม่ร้อนอันเนี้ย แนวแนวถ้า
อร่อย
ถ้าคนชอบจืดๆก็จะเวอร์ชันจืดๆอะเนาะ
แต่อันนี้คนชอบต้มยำเป็นเพราะว่าความแปลกใหม่ปะที่โจ๊กเอามาทำเป็นต้มยำ
อืม คนกินต้มยำเยอะนะโซดาดูแล้วว่าแต่คือ
ที่คนชอบ เออ
โซดาเอาตามความชอบของตัวเองอะเนาะมีสั่งฟักทองมาด้วย คือ อ๋อนี่เดี๋ยวโซดาจะให้ดูแต่โซดาเชื่อว่าหลายๆคนกินไปเยอะแล้วเพราะว่ามันดังมากจนมีสาขาเยอะมากแล้วตัวโซดาก็เป็นคนชอบโจ๊กนะแต่ว่า เหมือนจะมาทีไรมีปัญหาทุกทีไม่ได้มา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือเราสามารถเราเราเลือกโจ๊กได้ก็คือ มันจะมีโจ๊กสามอย่างคือโจ๊กต้มยำซุปเปอร์ธรรมดาแล้วก็ถ้าไม่อยากกินโจ๊กไม่ชอบโจ๊ก หรือว่ามีคนชอบโจ๊กและอีกคนหนึ่งไม่ชอบโจ๊กอีกคนหนึ่งก็กินมาม่านะจ๊ะมีสามรสเหมือนกันส่วนเขาจะมีเป็นเซตอย่างเงี้ยอันนี้คือเซต เซตก็คือแบบอย่างเป็นเซต เซตก็คือเขาก็จะเป็นเซตมาให้เหมือนเซตแบบ หม้อระเบิดเขาก็จะใส่ทุกอย่างยกเว้นกุ้งแม่น้ำอะไรเงี้ยแต่โซดาไม่สั่งเป็นเซตโซดาสั่งแบบเนี้ย เออแบบนี้คือแบบเนี้ย โซดาติ๊กเอาว่าโซดาอยากได้อะไรถ้าใครแบบอยากกินเยอะสิบอย่างร้อยเอ้ยสิบอย่างก็สั่งไปตามที่ชอบ หืมฟักทองแข็งอะ ไม่นิ่มเลยนี่ว่านิ่ม เราสามารถปรุงได้นะ
ถ่ายรูปของโซดาไว้ก่อนเก็บหลักฐานการกินไว้
ใส่ซอสได้
ไม่ใส่ขิงไป
แต่โซดาชอบโจ๊กให้มันเป็นน้ำข้นๆอะไม่ชอบให้มันมีน้ำ
อุ้ยไข่แตกแล้วว่ะ
แต่น้ำมันก็มี ดีให้มันแบบ
สั่ง สั่งเป็นไข่ไก่มา
สด หืม ไข่แตกไม่ชอบตรงไข่ต้องตักตรงไม่ไข่ก่อน นี่เดี๋ยวโซดากินของแนนซี่ อร่อยถ้าใครชอบต้มยำแนะนำที่จริงเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเป็นรสชาติเป็นอย่างเงี้ยโอ้ของโซดาโอเคนะโซดากลัวว่าแบบเป็นรสชาติต้มยำแล้วจืดมันจะไม่อร่อยไง อันนี้มันก็ไม่ได้จัดแต่มันหอมอะเนาะ
อืม
อร่อยค่ะใช้ได้เลยแล้วแนนซี่นะแนนซี่ชอบไหม
อร่อยชอบชอบ
แนนซี่โชว์ตีนไก่หน่อยสิบางคนมันชอบนะ
นี่ค่ะอันนี้สั่งมาเป็นตีนไก่ซุปเปอร์นะจ๊ะ
เห็นไหมมันก็เหมาะอะ เปื่อยไหมใช้ได้ไหม คือพวกนี้มันต้องเปื่อยหน่อยเนาะโซดาก็กินพอกินได้แต่ไม่ถนัด นี่
ยังไม่ถนัดใช่ไหม
คือกินได้ บางร้านนะก็เนี่ยหมูเด้งอร่อยมาก อืม ตอนแรกเราสั่งหมูสับจะไม่สั่งหมูเด้ง
เขามีอ่ะ
ดีสั่งหมูเด้ง
โซดาใส่ฟักทองมีผัก
มีแผงอ่ะ
อ๋อฟักทองเขาจะไม่นั่นใช่ไหม
อืมจริงๆนึกว่าเปื่อยอ่ะ เสียดายไม่เป็นไรกินไข่กัน แนะนำว่า ตับกับหมูเด้งเนี่ยโอเค ไข่เค็มก็ ไม่เต็มไม่ค่อย ไหวไหม สั่งไส้มาด้วย
ไม่ผิดหวังเลยโซดามา
ที่นี่มีหลายสาขามากนะตอนนี้เยอะแยะมากสาขาแรกคือพุทธมณฑลหนึ่ง
ใช่
จะไปตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแล้วก็วุ่นวาย อร่อยดี
จะกินกุ้ง
ใครชอบใครชอบปรุงก็คือปรุงไปเลย
แต่กุ้งแม่น้ำนี่เขาใส่มาตัวเดียวนะจ๊ะไม่ใช่หลายตัวเลย ถ้าสั่งเป็นเซ็ตกุ้งแม่น้ำ
อืมเอาแหม จ่ายตัวก็เจ๊งอยู่นะ ราคาถูกด้วย ไม่แพง เสียดายฟักทองแข็งไปหน่อยเดี๋ยวลองดูอีกที
เขาเตรียมจานไว้ให้เราแกะกุ้งไหมโซดา
ใช่เขาเตรียมมาให้ เจนนี่กำลังแกะกุ้งแล้วเนี่ย
ขออนุญาตมือนะคะจะบอกให้จานถ้วยของเราเองไม่เป็นไร
เอาเลย ไม่สนใจหรอกเราจะกิน
มือเราไม่แคร์จะไม่แคร์
ปากเราคลิปเรา
อันนี้นะจ๊ะ
สนใจใครไหมไม่
เหมือนทำเหมือนว่าเราจะกินกินซีฟู้ดเนาะ
นี่ดูข้าวแนนซี่เห็นไหม จะได้แอบ เดี๋ยวให้แนนซี่แกะเสร็จแนนซี่โชว์
จะบอกให้นะว่าเห็นเป็นตัวตัวดูสวยงามแล้วตอนนี้แกะอยู่แล้ว เดี๋ยวยังไม่ได้กินมันหรอกบอก
ชิมโชว์ อย่าอ้าปากเยอะเดี๋ยวปวดฟัน แนนซี่เป็น อะไรนะเขาเรียกอะไร
ปวดปวดหางไกล
เออปวดขากรรไกรไม่อยากให้นาง
ใช้งานหนักใช้งานหนัก
อืมไม่เดี๋ยวนางไปอ้าปากมากก็ไม่ได้
กินมาก อันนี้นี้ พอกุ้งไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ตามด้วยข้าว เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ข้าวมัน ร้อนมาก
ร้อนใช่ไหมค่อยๆระวัง ของโซดาไม่ร้อนมากอันนี้มันเหมือน
โซดาเหมือนข้าวของเนี่ยมันจะปุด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 ตลอดเลยนะ
ของโซดาเลิกร้อนเลยแต่ว่าดีแล้วแหละร้อนมากทรมานจังเลยอะ
อือหือ
แล้วเพลงก็เพราะมากก็ยิงร้านข้างๆเปิดเพลง <laughs> อุ้ยเก้านาทีแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวให้ดูชัดก่อนโซดาจะกินหมดแล้วเนี่ย
อร่อยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะตักความนัวให้ดูนะโซดา
นี่ตับนี่โอ้โหตับอันนี้ดิ
เนี่ย
นี่ให้แนนซี่
นี่จะบอกให้อันนี้เห็นไหมใส่เครื่องใส่ใส่เห็ดหอมใส่ตับหมูสับ
อ้วนแบบ อืม คือเครื่องต้มยำอ่ะ
แล้วก็ตีนไก่ ดูดิ
ตึมอ่ะเนาะอืม
ตึมมาก จะสั่งสิบอย่างก็ได้นะของเราอย่างอย่างคนคนละกี่อย่างวะ
หก
คนละหกอย่างบางคนสั่ง
ห้าหกอย่าง
บางคนสั่งสิบอย่างเลยนะ
ใช่ ยังไงถ้าเกิดอยากลองมากินก็มากินดูนะไป search เอาว่าจะสะดวกสาขาไหนแต่ที่จะได้อยู่ตรงนี้คือลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด เดี๋ยวจะไปแล้วไปกินต่อแล้วกันแนนซี่ไปก่อนแล้วบุยบุย